แน่ใจหรือครับว่าหน้ากากที่เราใช้สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิดได้ วันนี้เรามาดูคำตอบด้วยกันนะครับ จุดประสงค์หลักของการใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ก็เพื่อที่จะให้คนที่ป่วยเนี่ยที่เขามีเชื้อโควิด เวลาที่เขาไอหรือจามก็จะได้ไม่แพร่เชื้อให้กับบุคคลอื่นที่อยู่รอบข้างนะครับ ผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อไวรัสโควิด เวลาที่เขามีอาการไอหรือจามนะครับ เขาก็สามารถที่จะแพร่เชื้อออกไปได้ไกลมากถึง สอง เมตรทีเดียวนะครับ การใส่หน้ากากอนามัยนะครับ จะช่วยลดปริมาณเชื้อที่ออกมาจากคนป่วยนะครับ อย่างในรูปนี้นะครับก็จะเห็นว่าเชื้อก็จะอยู่แค่บริเวณใบหน้านะครับ ไม่ได้พุ่งออกมาไกลถึง สอง เมตร อย่างที่เวลาที่เขาไม่ได้ใส่หน้ากากนะครับ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับ ว่าทำไมคนป่วยถึงต้องใส่หน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันไม่ให้การแพร่เชื้อนั้นอยู่ในชุมชนนะครับในตอนแรกองค์การอนามัยโลกแนะนำให้มีการใส่หน้ากากอนามัยเฉพาะคนที่ป่วยเท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยแพร่เชื้อไวรัสโควิดให้กับชุมชน เนื่องจากยังไม่มีการศึกษาที่ชัดเจนนะครับ ถึงประสิทธิภาพว่าถ้าคนที่ไม่ได้ป่วยใส่หน้ากากอนามัย จะป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ จึงแนะนำให้มีการใส่หน้ากากอนามัยเฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องสัมผัสกับผู้ป่วยเท่านั้นนะครับ ต่อมาองค์การอนามัยโลกก็แนะนำให้ผู้ที่ไม่ป่วยต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งที่มีการออกไปในที่ชุมชนนะครับ ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิดสูง และก็ไม่สามารถที่จะรักษาระยะห่างทางสังคมได้ แนะนำว่าควรจะต้องใส่หน้ากากอนามัยนะครับ คำถามก็คือคนปกติที่ไม่มีเชื้อไวรัสและใส่หน้ากากออกไปในที่ชุมชน หน้ากากที่เขาใส่นั้นจะสามารถป้องกันเชื้อไวรัสไม่ให้เข้าสู่ร่างกายเขาได้มากน้อยแค่ไหน มีการศึกษาที่น่าสนใจ ซึ่งได้รับการตีพิมพ์ในวารสารจาม่าในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ในการทดลองนี้นะครับก็จะให้ผู้ทำการทดลองเนี่ยสวมใส่หน้ากากนะครับ แล้วก็จะมีการฉีดพ่นละอองฝอยของน้ำเกลือ จากนั้นก็จะมีการใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัวรับติดไว้อยู่หลังหน้ากากนะครับ เขาก็จะดูว่าเวลาที่หลังจากที่พ่นน้ำเกลือเข้ามาสู่ใบหน้าแล้วเนี่ย น้ำเกลือทะลุผ่านหน้ากากมาอยู่ที่ตัวเซ็นเซอร์มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าหากว่าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยที่อยู่หลังหน้ากากเนี่ยพบว่ามีน้ำเกลืออยู่มากนะครับ ก็แสดงว่าประสิทธิภาพในการกรองของหน้ากากเนี่ยน้อยนะครับ หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะครับก็เป็นหน้ากากที่มีประสิทธิภาพในการกรองสูงมากนะครับ สูงมากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่าก่อนที่จะใส่หน้ากากเนี่ยจะเห็นว่ามีพวกอนุภาคของน้ำเกลือเนี่ยที่อยู่บนใบหน้าของเราเนี่ยเยอะมากนะครับ แต่หลังจากที่ใส่หน้ากากไปแล้วเนี่ยอนุภาคที่หลุดออกมาอยู่บนใบหน้าของเราที่อยู่หลังหน้ากากเนี่ยน้อยมากนะครับ ซึ่งมันก็คือมันสามารถกรองได้ประมาณสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ในขณะที่หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ที่สวมใส่นะครับ จะสามารถป้องกันละอองฝอยของน้ำเกลือเนี่ยไม่ให้ทะลุผ่านหน้ากากเนี่ยได้เพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่ายังคงพบอนุภาคของน้ำเกลือที่อยู่หลังหน้ากากอยู่เยอะทีเดียวนะครับ เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก็ได้มีการทำการทดลองซ้ำอีกทีนึงนะครับ เพื่อดูว่าหน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัยอย่างไหนที่ป้องกันได้ดี หน้ากากอนามัยที่เราใส่นะครับ จะมีประสิทธิภาพในการกรองในการป้องกันได้อยู่ที่ประมาณแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับจะเห็นได้ว่าภายหลังหน้ากากนะครับ ก็จะมีอนุภาคของน้ำเกลืออยู่เยอะทีเดียวนะครับ ซึ่งก็แปลว่าหน้ากากนี้สามารถกรองได้เพียงแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ หน้ากากอนามัยที่เราสวมใส่นะครับ ถ้าหากว่ามีการคล้องที่หูแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้หน้ากากมีการแนบกับใบหน้ามากขึ้น ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการกรองสารหรือว่ากรองเชื้อโรคได้มากขึ้นนะครับ โดยกรองได้มากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่าการใส่หน้ากากอนามัยแบบธรรมดานะครับ อย่างในรูปนี้นะครับ จะเห็นว่าอนุภาคที่อยู่หลังหน้ากากเนี่ยมีจำนวนที่น้อยกว่านะครับ ในการทดลองนี้นะครับ มีการใช้หน้ากากผ้านะครับที่ผลิตจากไนลอนที่มีการทอด้วยความหนานะครับ จะพบว่าประสิทธิภาพในการกรองเนี่ยสูงมากเลยครับ สูงมากถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นว่าอนุภาคที่อยู่หลังหน้ากากเนี่ยมีปริมาณที่น้อยกว่านะครับ จากงานวิจัยจะเห็นว่าการที่เราใช้หน้ากากผ้าที่มีความหนาที่ผลิตจากไนลอนนะครับ สามารถที่จะป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ดีมากกว่าการที่ใช้หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ ปัจจัยที่สำคัญคือการแนบสนิทของหน้ากากกับใบหน้าครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากผ้าที่มีความหนาหรือว่าหน้ากากอนามัยที่เราใช้นะครับ ถ้าหากว่าหน้ากากนั้นมีการแนบสนิทกับใบหน้าก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อไวรัสไม่ให้เข้าสู่ร่างกายได้ดีนะครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากงานวิจัยนะครับก็คือ หนึ่ง ทุกครั้งที่เราออกจากนอกบ้านนะครับ จะต้องมีการสวมใส่หน้ากากทุกครั้ง ด้วยเหตุว่าการติดเชื้อไวรัสโควิดนั้นหลายครั้งที่ไม่มีอาการนะครับ การที่เราใส่หน้ากากอนามัยก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ตัวเรา ซึ่งอาจจะมีเชื้อไวรัสแต่ไม่มีอาการเนี่ยแพร่เชื้อให้กับชุมชนนะครับ อย่างที่สองนะครับ ระยะห่างทางสังคมหรือ social distancing เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แม้ว่าเราจะใส่หน้ากากอนามัยอย่างแนบสนิทแล้วเนี่ยก็มีประสิทธิภาพในการป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายเราเพียงแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นการรักษาระยะห่างทางสังคมนะครับ ก็จะช่วยลดไม่ให้ตัวเราเนี่ยได้รับสัมผัสเชื้อโดยที่ไม่จำเป็นนะครับ สุดท้ายนะครับ เราควรจะต้องหมั่นล้างมือบ่อยๆนะครับ ด้วยน้ำสะอาด ด้วยน้ำที่ผสมสบู่ หรือว่าด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าเวลาที่คนไข้ที่มีเชื้อไวรัสโควิดมีการไอหรือจามนะครับ ละอองฝอยหรือว่าละอองน้ำลายเนี่ยก็จะพาเชื้อไวรัสไปตกติดตามสิ่งของต่างๆ อย่างเช่นตามโต๊ะตามลูกบิดประตูเป็นต้นนะครับ เมื่อเราเอามือไปสัมผัสก็จะทำให้เชื้อโรคอยู่ในมือของเรา แล้วเราก็อาจจะเอามือเนี่ยมาจับหน้ากาก ซึ่งก็จะทำให้เชื้อเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้ง่ายขึ้นนะครับ การที่เราใส่หน้ากากก็ไม่ได้เป็นการยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าเราจะปลอดภัยจากการติดเชื้อโควิด การรักษาระยะห่างทางสังคมเป็นสิ่งที่จะต้องกระทำควบคู่กันไปด้วยนะครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามได้ในเพจของห้องฉุกเฉินต้องรู้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ